เปิดภาพนิวเคลียร์อุ้มไทก้าโอบกอดให้กำลังใจเพชรจ้าสุดอบอุ่น ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยด้วยนะคะ หลังจากที่ต้องสูญเสียอาม่าผู้เป็นที่รักไปเมื่อวานนี้ ท่ามกลางคนบันเทิงและก็แฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาแสดงความเสียใจกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และอดีตภรรยาอย่างนิวเคลียร์หรรษานั้นก็ได้โพสต์ภาพอาม่าลงใน ไอ จี พร้อมข้อความไว้อาลัยส่งกำลังใจให้กับดีเจเพชรจ้าบอกเอาไว้ว่า อาร์ ไอ พี หลับให้สบายนะคะอาม่า ขอแสดงความเสียใจกับพี่เพชรและครอบครัวด้วยนะคะ และช่วงเย็นในงานไว้อาลัยของอาม่า นิวเคลียร์นั้นก็ได้พาน้องไทก้ามาร่วมงานและคอยช่วยภายในงาน นอกจากนี้ก็ยังมีมุมที่นิวเคลียร์นั้นอุ้มน้องไทก้าโอบไหล่พูดคุยเป็นกำลังใจให้กับดีเจเพชรจ้า เป็นภาพที่หลายคนนั้นเห็นแล้วบอกได้เลยค่ะว่าอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีและก็คอยส่งกำลังใจให้กันและกันเสมอเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมแสดงความเสียใจกับดีเจเพชรจ้าด้วยนะคะ